ขอให้ปรับปรุงตัวเองเวลานี้สภาพบ้านเมืองของเราไม่เหมือนแต่ก่อนเราเกิดในอู่ข้าวอู่น้ำในเมืองไทยของเรานี่เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำใครเกิดที่ไหนก็สมบูรณ์พูนผลไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคจึงไม่ได้สนใจกับความขาดแคลนอะไรไม่ได้วิ่งเต้นขวนขวายเพราะสมบูรณ์อยู่แล้วขั้นต่อมาสภาพการเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไป คือการความเป็นอยู่ผู้วายของเรานี่ เราจึงต้องได้ปรับตัวให้เข้า ทันกับเหตุการณ์เหล่านี้ที่ปรับตัวก็คืออะไร ให้มีการประหยัด นี่เป็นหลักสำคัญมากอย่าฟุ้งเฟ้อเหิมจนเกินเนื้อเกินตัวการอยู่การกินการใช้การสอยให้ทำอย่างง่ายได้ สมกับเราเป็นชาวพุทธพระพุทธเจ้าไม่สอนให้เราฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมสอนให้อยู่ในความพอดีพอดี การอยู่การกินการหลับการนอนการใช้การสอยให้อยู่ในความพอดีพอดีอย่าเป็นความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเกินไปลืมเนื้อลืมตัวสมบัติอันใดก็ตามที่เกิดในเมืองไทยของเรานี้ให้ถือว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าของไทยเราที่จะช่วยเหลือกันใช้สอยหรือดื่มกิน ของเมืองนอกให้ถือว่าเป็นสมบัติกาฝากเมื่อล่วงไหลเข้ามาแล้วก็มากัดเนื้อกัดหนังของเรา